พี่น้องครับฐานบั้งไฟจากจังหวัดยโสธรพร้อมแล้วที่จะนำพา บรรดา FC บั้งไฟตะไลยักษ์บั้งไฟล้านที่จะขึ้นสู่ฐานกับทีมงาน ได้ครับเอาเป็นหมอลำเป็นสีได้ไหมครับ
เออ บอกสาธิตมาฟ้อนน้ำไอ้บอกสาธิตมาฟ้อนน้ำ
เดี๋ยวขออนุญาตล่ำรายงานตัวก่อนพี่น้อง
เออ
ไม่ตรี แสนปลาปลื้ม ยังจึนอยู่บ่มีอยู่เด้อกระแสทดยังลอยหมุด นองนาที่ทางน้ำ วาดมองแขนสมุนพร้อมอาลีเพื่อแพ้ ยานแต่ทานมามาเวฟคือจังแพ้ขาดน้ำยามแรงจนบ่มี มามือนี้ ฝากน้องพี่ไปตักเข่าแม่มา มือนี้ฝากน้องพี่สิมีทางขอให้ดังอย่ามีดับอย่าหลับล่าแม่นลอยละอัง ย่านคือฟางบ่มีเจ้า หากคือเขาเบ้ากันมา ได้คือโตกับพ่อใครเห็นทางไกลว่าแม่นสู่มักมาไกลบ่แม่นแนว อ้อยมันบานอยู่แล้วบ่ได้เติมความโคมตั้งแต่ควายนอนตมยังเห็นห้อยบาดหูคอยกันเลยแล้ว ตัวของละหานบ่ได้เป็นคำกา ขอกะมา บ่ได้ลืม สาธุศรัทธาพ่อ สาธุศรัทธาแม่ให้ทรงยืน
ใส่ละบั้งไฟอ่ะ
บังไฟขึ้นอีกแล้วบังไฟขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมาแจ้งตกเสลังคาเขาอีก
ตายสองวันแล้วพี่ คือมันตกลงมาไฟตกใส่ดิงวกขึ้นโดนละขึ้นว่าข้อเข็ดผมอะไร
ประกาศบังไฟล้านขึ้นก่อนนี้
พี่น้องครับฐานบั้งไฟจากจังหวัดยโสธรพร้อมแล้วที่จะนำพา บรรดา FC บั้งไฟตะไลยักษ์บั้งไฟล้านที่จะขึ้นสู่ฐานกับทีมงาน จวดสอดแจ้งวันนี้พร้อมแล้ว3 2 1
ปาด ปา ด
ไอ้มันคือขึ้นต่ำแท้ไอ้
เป็นไง ประมาณคือ
มันคือขึ้นต่ำแท้
นะ
มันคือขึ้นต่ำแท้
มือเบิดกัน
เอาอีกจักบ้างเอาอีกจักบ้าง
ได้บ้างเดียว
ได้บางเดียว
อีกบ้างนึงขึ้นมาได้หวานขึ้นแล้วด้วยขึ้นมาแล้ว เอาหมุนน้ำในด้วยพี่น้องเนอะ อันนี้จะเพ่งลิขสิทธิ์ลูกพี่ตัวลูกพี่จะให้นะ
ครับ
คนละฐาน
เอาสาธิตบังไฟขึ้นในบังอยากเห็นบังไฟบ่บังไฟกือ
เดี๋ยวลูกพี่ มาไปคือบอก
บังไฟกือดอกนี่แห้งหนัก
ใหญ่กว่าล้าน
คันบังไฟดอกนี่นะครับสูงเกินหลังคา บังไฟตั้งใจเด้อ
ตั้งใจเด้อ
สาธิตนะบังไฟให้ขึ้นเลยหลังคา พี่ครับมานะครับ
เดี๋ยว
เอา
ทดสอบกันเดี๋ยวทดสอบกัน
ตั้งใจตั้งใจไม่ต้องทดสอบเอาเลยเอาเลยบังไฟ
ทดสอบ เอาหรือเปล่า
นี่
เสียมึงเพื่อน
เอา
สู้ครับวังนี่
แตกสู้สู้โอ้ย
แตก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 
สู้
แตก
โอ้ยสู้แตก
แตก โอ้ยแม่งได้บ่ถึงสองวัน
แตก แตก
มึงก็ตั้งสติก่อนแหน่อีกเฮ้ยไอ้บางนึงไอ้บางนึง
อีกบางนึงนะ
ไอ้บางนึงไอ้บางนึง
เอาคันเกินบังไฟเกินฐานแค่ควมฐานพ่อ
ออกจาก
ออกจากฐานพ่อ
ห้ามได้
น้องเลยพูละ10 บาทแน่นอนเอาออกจากฐานพ่อเนาะ
แค่หางผิดพ่อเลย
แค่หางผิดพ่อเนาะ
ตั้งใจเพื่อนตั้งใจใจเย็นใจเย็นมือกูไพ่แล้วกูยัดหางแล้ว
หนึ่งสองสาม
เกียร์พอดี
ขี้เกียจเบิดขี้เกียจเบิด
แกเสียไพ่ไปเลย
ไม่บังไฟแตก
ก็พัดอย่างนี้เนี่ย
โอ้กูเลยเงินเช็คเบลก่อนจะปิดคลิปนี้ทิ้งท้ายนะครับขออีกแก้ตัวอีกรอบครับบังไฟ
เพื่อน
บอยังค่าใจอยู่ยังค่าใจอยู่ยังค่าใจอยู่
ตั้งใจตั้งใจ
เอาสิป่องมานี่มานี่เอาบังไฟบังไฟบังไฟ บังไฟหมื่นบังไฟหมื่นก่อนบังไฟหมื่น
ตั้งใจ
บังไฟตั้งใจนะ คันบังไฟหมื่นเลยขี่ฟ้าแสดงว่าพี่น้องเฮาสิให้กำลังใจน้องนุ่งทางพุ่นทางจังหวัดเลยผู้ละ10 บาท เอาลองเบิ่งบ่มีซ้อมเด้อเอาเลยหนึ่งสองสาม
ออกฐานออกฐาน ออกฐาน
มาฐาน
เอาไปมือเลยนะ เอา
มาฐานบังไฟหมื่นถือว่าได้มาเบิ่งบังไฟกือครับดอกสุดท้ายนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะฮะบังไฟกือเอาให้เลยเอาแค่ควมฐานพ่อสาธิตให้มันออกพุ่งออกจากฐานนะหรือจะเอาขึ้นฟ้าได้กลางคืนหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
หายใจลึกหายใจลึก
ต้องไม่ตกแล้วครับ
ดูข้า
ตก ครับสุดท้ายนี้ครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เป็นทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับจากทีมงานจวดเดอะซีรีส์ทีมงานจอห์นนี่มือปราบและกับน้องๆในทีมงานจอห์นนี่มือปราบนะฮะท่านใดที่รับชมคลิปนี้ขอมีความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับจากใจทีมงานจอห์นนี่มือปราบและทุกๆท่านครับในคลิปนี้ครับสวัสดีครับจวดเอาจอห์นนี่จะเอามึงอยากเห็นบังไฟกูวะ ลาไปก่อนครับ